เรามาฟังบรรยายเนี่ยการให้ความรู้เนี่ยจะมีอยู่2แบบหลักๆเลยก็คือความรู้ที่เราจะต้องเชื่อให้มันถูกเช่นเราถามว่าอัลลอฮ์อยู่ไหนคลาสสิกอันนี้อัลลอฮ์อยู่เบื้องบนเหนือบัลลังก์อันนี้เชื่อถูกจบไม่อยู่ในใจจบไม่มีอะไรทำต่อเชื่อให้ถูกเราจะถูกฟื้นคืนชีพหลังจากที่ตายไปแล้วเราเชื่อไหมเชื่อจบเชื่อให้ถูกเป็นเรื่องของหัวใจว่าให้เชื่อให้ถูกให้ยึดมั่นให้ถูกตายไปแล้วจะถูกมาลาอิกัตมุงกัตนกิจสอบสวนคนตายในกุโบร์อาลัมบารซักต้องเชื่อให้ถูกก็จบเพราะฉะนั้นเรื่องความรู้ที่เกี่ยวกับเชื่อให้ถูกเนี่ยยึดมั่นให้ถูกมันเป็นเรื่องที่ง่ายโดยทั่วไปนะพูดโดยทั่วไปก็เชื่อแค่นั้นก็จบไม่ต้องทำอะไรต่อแต่ความรู้ประเภทที่2คือความรู้ที่เกี่ยวกับการปฏิบัติของร่างกายยกตัวอย่างเช่นเราเชื่อว่ามีละหมาดหนึ่งในยามค่ำคืนคือละหมาดตะฮัจญุดเชื่อไหมเชื่อแต่คำถามมีว่าเรื่องเนี้ยแค่เชื่ออย่างเดียวเหรอไม่มีอะไรไปต่อแล้วเหรอไม่ใช่เชื่อว่ามีละหมาดตะฮัจญุดเสร็จทำไงต่อก็ต้องมีการละหมาดตะฮัจญุดไงแต่เชื่ออย่างเดียวไม่พอเชื่ออย่างเดียวไม่พอผลบุญไม่เพิ่มจะเพิ่มด้วยการอะไรด้วยกับที่เราละหมาดตะฮัจญุดแล้วจะได้ผลบุญแบบไหนก็ใครทำทุกคืนก็ได้ผลบุญมาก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 เพราะอะไรเพราะละหมาดตะฮัจญุดทำได้ทุกคืนเรารู้ว่าสวรรค์เนี่ยมีหลายชั้นหลายชั้นจะขึ้นชั้นสูงไปชั้นที่สูงสูงสูงขึ้นไปจนกระทั่งไปสุดที่ฟิรดาอุสเนื่องด้วยสาเหตุอะไรเนื่องด้วยสาเหตุก็คือความดีที่ถึงระดับที่จะได้ขึ้นถัดไปถัดไปถัดไปขึ้นอยู่กับความดีที่เราสะสมเอาไว้คำถามมีว่าความดีที่เราสะสมเอาไว้จะเห็นชัดๆเนี่ยมันจะอยู่เรื่องของหัวใจหรือมันจะอยู่เรื่องของการปฏิบัติทางร่างกายเรื่องหัวใจไม่ต้องพูดอยู่แล้วเราเชื่อถูกแล้วแต่การสะสมผลบุญให้มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเนี่ยมันจะอยู่ในด้านไหนด้านของร่างกายด้านของการปฏิบัติเพราะฉะนั้นถ้าเราฟังบรรยายกลับไปแล้วเนี่ยไม่ได้รู้สึกขยันทำอิบาดะห์อยากทำเพิ่มมากขึ้นเนี่ยฟังมาเป็นปีแล้วเนี่ยและก็ยังไม่ได้อยากรู้สึกจะพัฒนาอิบาดะห์ให้มากขึ้นเนี่ยอันนี้ต้องถามตัวเองว่าเกิดอะไรขึ้นฟังศาสนาตลอดทั้งปีแต่อิบาดะห์ไม่เพิ่มต้องถามตัวเองครับละหมาดซุนไม่เขาไม่พูดฟันดูแล้วนะฟันดูไม่พูดแล้วฟันดูเนี่ยมานั่งอยู่เนี่ยให้เครดิตเลยว่าทุกคนละหมาดครบ5เวลาแล้วสุนัตหลังอาบน้ำละหมาดตะฮัจญุดมีอะไรให้เก็บอัซการ์เช้าเย็นอะไรที่เป็นสุนัตทั้งหลายเนี่ยเรามีความรู้สึกอยากทำมันไหมหลังจากที่ได้มาฟังบรรยายเสร็จไปแต่ละครั้งอยากเพิ่มไหมอยากจะทำอิบาดะห์เพิ่มไหมหลังจากมาฟังบรรยายเสร็จไปแต่ละครั้งถ้าทุกครั้งที่ฟังบรรยายไม่ว่าจะฟังกี่ที่ไม่ได้รู้สึกอยากอิบาดะห์เพิ่มเนี่ยอันนี้ต้องไปถามตัวเองเลยมันเกิดอะไรขึ้นมันเกิดอะไรขึ้นต้องถามนะครับเพราะเรื่องหัวใจเนี่ยเราเรียนกันอย่างดีเราเชื่อถูกแล้วมันไม่ต้องใช้เวลาเยอะอย่างที่บอกไปนะครับเชื่อว่าจะมีสะพานซีรอตข้ามระหว่างข้ามไปสวรรค์เนี่ยผ่านเหนือนรกเนี่ยเชื่อเอาเชื่อเป็นไงต่อก็เชื่อให้ถูกว่ามีแบบนั้นจะไปเจอกันแบบนี้จะได้ไปข้ามสะพานซีรอตกันเหนือนรกอีกฝั่งนึงก็คือสวรรค์เชื่ออะไรไงก็จบก็เชื่อนั่นแหละและไอ้การได้ข้ามสะพานซีรอตช้าหรือเร็วหรือสภาพสบายหรือลำบากเนี่ยมันขึ้นอยู่กับอะไรมันก็ขึ้นอยู่กับฝั่งขวาที่ผมบอกการปฏิบัติความดีของเราเห็นไหมการปฏิบัติความดีของเราอามันอิบาดะห์ของเรานะครับ